สวัสดีค่ะ วันนี้ The Deep Dive เราจะมาเจาะลึกเรื่องระเบียบเอ่อว่าด้วยการลาของข้าราชการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กันนะคะ
ครับผม
แหล่งข้อมูลเราก็คือตัวสรุปสาระสำคัญเลยค่ะ เป้าหมายคืออยากจะดึงเอาหลักเกณฑ์สำคัญสำคัญออกมาให้เข้าใจง่ายที่สุด
ครับ คือระเบียบฉบับนี้เนี่ยเอ่อถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่าออกมาแทนระเบียบเก่าๆ หลายฉบับเลย
อ๋อค่ะ
เพื่อให้มันทันสมัย และก็เป็นมาตรฐานเดียวกัน ครอบคลุมข้าราชการหลายกลุ่มมาก ตั้งแต่พลเรือน ทหาร ตำรวจเอ่อบางส่วนนะครับ โดยมีปลัดสำนักนายกเป็นผู้รักษาการ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูหลักเกณฑ์ทั่วไปกันก่อนเลยนะคะ เรื่องการนับวันลาอันนี้น่าสนใจค่ะ
ครับผม
เห็นว่านับตามปีงบประมาณใช่ไหมคะ คือ หนึ่ง ตุลาถึง สามสิบ กันยา
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อปกติเนี่ยวันหยุดราชการที่อยู่ระหว่างวันลาประเภทเดียวกัน เขาก็จะนับรวมไปด้วยนะครับ
อืม แต่แต่ก็มีข้อยกเว้นนะ
มีข้อยกเว้นด้วยเหรอคะ
ครับ มีบางประเภทอย่างเช่น ลาป่วยทั่วไปนะคะ คือที่ไม่ใช่ป่วยเพราะทำงานตามกฎหมายสงเคราะห์อ่ะ อันนั้นแยกไปค่ะ แล้วก็มีลาไปช่วยภรรยาคลอดบุตร ลากิจส่วนตัว แล้วก็ลาพักผ่อน สี่ประเภทนี้เนี่ย เออเขาจะนับเฉพาะวันทำงานเท่านั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ การแยกแบบนี้ก็น่าจะเพื่อให้ข้าราชการได้ใช้สิทธิ์ในวันทำงานจริง ๆ แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ คือให้ได้ประโยชน์สูงสุดในวันทำงานจริง
แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ เกี่ยวกับการนับวันลา
ๆ มีอีกนิดนึงค่ะ คือถ้าเป็นการลาป่วย หรือว่าลากิจส่วนตัว ที่มันต่อเนื่องกันพอดี แล้วมันข้ามปีงบประมาณพอดี
ค่ะ
อันเนี้ยเขาก็จะนับเป็นครั้งเดียวกันไปเลยนะคะ เพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการ
อ๋อ เข้าใจค่ะ ชัดเจนดีค่ะ
ทีนี้มาดูประเภทการลาที่เฉพาะเจาะจงขึ้นมาหน่อย อย่างลาไปช่วยภรรยาคลอดบุตร อันนี้เป็นสิทธิ์ของข้าราชการชายโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้าราชการชายลาไปช่วยภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ ที่คลอดบุตรได้ครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน สิบห้า วันทำงาน
สิบห้า วันทำงาน
ครับ โดยต้องยื่นลาภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันที่ภรรยาคลอดบุตรเอ่อซึ่งบางทีก็อาจจะต้องมีหลักฐานประกอบด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีอีกลาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันคือ ลากิจส่วนตัวเพื่อเลี้ยงดูบุตร อันนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อ อันนี้เป็นสิทธิ์เพิ่มเติมครับ คือสามารถลาต่อเนื่องจากการลาคลอดบุตรของตัวเองสำหรับข้าราชการหญิงนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นผู้ชายก็ต่อเนื่องจากลาไปช่วยภรรยาคลอดบุตรเมื่อกี้ ได้อีกไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันทำการ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
ครับ แต่ว่าช่วงนี้จะไม่ได้รับเงินเดือนนะครับ เป็นการลาแบบไม่รับเงินเดือน ก็เพื่อสนับสนุนการเลี้ยงดูบุตรจริง
อื ม ถือเป็นการให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวมากขึ้นนะคะ แล้วเรื่องที่คนสนใจเยอะๆค่ะ ลาพักผ่อน
ครับผมลาพักผ่อน ปกติได้ปีละ สิบ วันทำการ แต่เหมือนจะมีเงื่อนไขสำหรับคนเพิ่งเข้ามาทำงานด้วย
ใช่ค่ะ คือคนที่เพิ่งบรรจุเข้ามายังทำงานไม่ถึง หก เดือน อันเนี้ยจะยังไม่มีสิทธิ์ลาพักผ่อนในปีงบประมาณแรกที่บรรจุนะคะ
อ๋อค่ะ ต้องรอครบ หก เดือนก่อน
ใช่ แต่ประเด็นสำคัญของลาพักผ่อนคือเรื่องการสะสมวันลา
สะสมได้ด้วย ใช่ครับ สะสมได้ปกติเนี่ยสะสมรวมกับวันลาของปีปัจจุบัน แล้วต้องไม่เกิน ยี่สิบ วันทำการ
ยี่สิบ วัน แต่เหมือนเคยได้ยินว่าถ้าทำงานนานๆจะได้เยอะกว่านี้
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นเหมือนกับเอ่อสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมถ้าใครรับราชการติดต่อกันมาแล้ว ไม่น้อยกว่า สิบ ปี
ค่ะ สิบ ปีขึ้นไป
ครับ จะมีสิทธิ์สะสมวันลาพักผ่อน รวมกับของปีปัจจุบันได้ถึง สามสิบ วันทำการเลยทีเดียว
โอ้โห ก็ถือว่าให้ประโยชน์กับคนที่ทำงานนานนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกกรณีพิเศษสำหรับคนที่ไปทำงานประจำในต่างประเทศ
ค่ะ
ในพื้นที่ที่แบบว่ามีความยากลำบากหน่อยตามที่เขากำหนดไว้นะครับ อันนี้จะได้สิทธิ์พักผ่อนเพิ่มอีกปีละ สิบ วันทำการ
ได้เพิ่มอีก สิบ วัน
ครับ แต่ว่าส่วนที่เพิ่มมานี้สะสมไม่ได้นะครับ ใช้ปีต่อปีไป
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็นับว่าเป็นการสร้างสมดุลชดเชยความลำบากให้คนทำงานในพื้นที่พิเศษนะคะ
ครับผม นอกจากเรื่องประเภทการลาแล้ว มีประเด็นอื่น ๆ ในระเบียบนี้อีกไหมคะ อย่างเช่นเอ่อการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ก็ค่อนข้างทันสมัยนะครับ คือเปิดให้ยื่นใบลาบางประเภทเนี่ยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ครับ อย่างเช่นลาป่วย ลาพักผ่อน หรือว่าลากิจส่วนตัวที่ไม่ใช่เพื่อเลี้ยงดูบุตรนะครับ อันนี้ยื่นผ่านระบบได้ แต่ว่าระบบนั้นก็ต้องมีความปลอดภัยแล้วก็ตรวจสอบได้ด้วย
ค่ะ ก็สะดวกขึ้นเยอะเลย
ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องคือการเดินทางไปต่างประเทศ อันนี้ถึงแม้จะเป็นช่วงวันลาหรือเป็นวันหยุดราชการก็ยังต้องขออนุญาตผู้มีอำนาจก่อนนะครับ
อ๋อ ต้องขออนุญาตเสมอ
ใช่ครับ เป็นการกำกับดูแลตามระเบียบ
แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจค่ะ กรณีพิเศษอย่างพวกภัยธรรมชาติเลยแบบนี้มีพูดถึงไหมคะ
มีครับ อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือข้าราชการเหมือนกัน คือถ้าเกิดเหตุภัยพิบัติรุนแรงจนมาทำงานไม่ได้จริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
ถ้าผู้มีอำนาจตามระเบียบเห็นสมควรก็อาจจะพิจารณาสั่งให้การหยุดงานวันนั้น ไม่นับเป็นวันลาก็ได้ครับ
อ๋อ ก็เป็นการช่วยเหลือในสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้จริง ๆ นะคะ
ครับผม
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะคะ ระเบียบการลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย วางกรอบไว้ค่อนข้างละเอียดมากเลย ครอบคลุมหลายมิติเลยนะคะ
ใช่ครับ
ดูเหมือนพยายามสร้างสมดุลระหว่างเรื่องงาน เรื่องประสิทธิภาพของราชการ กับเรื่องเออสวัสดิภาพคุณภาพชีวิตของข้าราชการเอง
ถูกต้องครับ คือถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ย กฎเกณฑ์พวกนี้มันไม่ใช่แค่ระเบียบเฉยๆนะครับแต่มันสะท้อนแนวทางการบริหารคนของภาครัฐเลย
ค่ะ เออ
ว่าพยายามจะตอบสนองความต้องการของบุคลากร แล้วก็บริบทสังคมที่มันเปลี่ยนไป
อืม เช่นเรื่องครอบครัวที่ให้ความสำคัญมากขึ้น
ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องพวกนี้มันส่งผลต่อขวัญกำลังใจ แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมของระบบราชการด้วย
น่าคิดตามเลยค่ะ ทีนี้มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนให้ลองคิดกันต่อทิ้งท้ายไว้นะคะ
ครับ
คือแม้ว่าระเบียบจะวางหลักเกณฑ์ไว้ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลย
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย การใช้สิ่งที่เราเรียกว่าดุลพินิจของผู้มีอำนาจอนุมัติเนี่ยค่ะ
อืมฮึ
อย่างเช่น การจะอนุญาตให้ลาป่วย โดยไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ในช่วง หนึ่งถึงสาม วันแรก หรือการอนุมัติให้ลาติดติดๆกันกับวันหยุดยาวๆเนี่ยค่ะ มันอาจจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละหน่วยงาน หรือขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมองค์กรนั้นๆ หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจนะคะว่าในทางปฏิบัติจริงมันเป็นยังไงกันแน่ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ